ครับสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาแนะนำเรื่อง การแก้ปัญหา เสียงฮัม เสียงฮัมต่างๆจาก ส่วนมากจะเป็นเบสนะครับเป็นเสียงเบสเสียงเปียโน จาก โน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ อย่างเช่นว่าเอฟเฟกต์ของเบส หม้อแปลง มีปัญหาหม้อแปลงเก่า นะครับ มันจะมีเสียงฮัมคล้ายๆอย่างนี้ครับโดยประมาณนะครับ ครับ เนี่ยส่วนมากจะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับประมาณอยู่ที่52ถึง4ถึง ความถี่อยู่ประมาณ49ถึง55โดยประมาณนะครับ คราวนี้ เราก็ copy เหมือนเดิมนะครับ เราก็ copy channel ใช้ input เดียวกันนะครับ input สมมติว่าช่องเบสของเราเป็นช่อง3นะครับ เราเข้ามาที่ช่อง3แล้วก็ copy มาอีก1มาเป็น channel 4นะครับ พอเรา copy channel มาแล้ว คราวนี้ก็เราเปิดอีก channel หนึ่งนะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเสียงฮัมจะเพิ่มขึ้นนะครับ คราวนี้เราก็ไปที่ delay time ไปที่ delay นะครับ delay ที่ channel นะครับผม แล้วก็ เราหมุน delay ไปเรื่อยๆ delay ไปเรื่อยๆสังเกตที่ VU นะครับ มันจะค่อยๆลดลงใช่ไหมครับ ตอนนี้เราได้ค่าแล้วนะครับ Delay time ใน channel ที่เรา copy มาตอนนี้ก็อยู่ที่ 10.03 millisec นะครับ 10.03 millisec ถือถ้าคิดเป็นเมตรก็ 3.44 เมตร ถามว่าถ้าเรา delay time อย่างนี้มันจะมีปัญหาเรื่องเสียงไหม ผมว่ามันมีน้อยมากนะครับ เพราะว่า อย่างน้อยมันก็ค่า damping ของ sub bass ต่างๆลำโพงต่างๆคงจะไม่ตอบสนองมากมายถึงขนาดนี้นะครับ มันก็ใช้ได้เป็นการแก้ปัญหา เบื้องต้นนะครับผม นะครับง่ายๆนะครับสมมติว่าพอเรา ถอยกลับมา เห็นไหมครับ วิธีนี้ใช้ได้กับทุกความถี่นะครับ เงียบเลยนะครับ ถ้าเรามีปัญหาความถี่ไหนแล้วก็ ทำอย่างนี้ครับหลักการเดียวกัน นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มัน channel นี้ มัน delay time แค่ 10.03 millisec นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงเบส เป็นเสียงเบสจริงๆไปให้นะครับ อันนี้คือ channel ต้นกำเนิดนะครับ แล้วก็ copy มาอีกหนึ่ง channel นะครับ เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 3.44 นะครับ 3.44 ผม on ผม ฟังรู้ไหมครับ อันนี้เปิด channel เดียว อันนี้เปิด2 channel นะครับ ครับ 10.03 millisec มันมีผลน้อยนะครับ แต่สมมติว่าถ้าเราจะ pan อีก ก็เราก็จะได้เป็นเสียงเบสที่เป็นสตูดิโอ นะครับ ก็อย่าให้มัน กว้างจนเกินไปก็ คืออยู่คนละตำแหน่งกับคลิกนะครับ กับกระเดื่อง ก็เอาสัก 45 ผมว่าน่าจะเหมาะ ฟังไม่รู้เลยใช่ไหมครับ ฟังรู้ไหมครับ ก็ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองทำกันดูครับ เผื่อมีปัญหาจะได้ เผื่อมีปัญหาต่อไปจะได้แก้ปัญหา เพราะบางครั้ง อาจจะลืม DI อาจจะลืมเอา DI บอกไปหรือDI ตัดแล้ว ยังไม่หายขาด นะครับ ยังไม่หายขาด วิธีนี้เป็นอีกวิธีทางเลือก ที่สามารถช่วยได้นะครับผม อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมี เทคนิค สไตล์ zoundphuket มาให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ได้ดูกันต่อไปนะครับ สวัสดีครับ